ธรรมสวัสดีครับวันนี้จะมาแนะนำสื่อการสอนธรรมศึกษาชั้นตรีนะครับปัญหาถามตอบวิชาพุทธประวัติ ปริเฉทที่สามและสี่ธรรมศึกษาชั้นตรีระดับประถมศึกษานะครับ ปัญหาทั้งหมดมีด้วยกันสามสิบหกข้อนะครับ แต่ละข้อจะมีช้อยให้เลือกกขคงให้นักเรียนเลือกคำตอบที่ถูกต้องเป็นคำตอบเดียวตอบถูกคะแนนเต็มก็สามสิบหกคะแนนนะครับสำหรับเวลาในการตอบปัญหาก็สามสิบหกนาทีนะครับ นักเรียนพร้อมยังครับพร้อมมาลงมือตอบปัญหากันได้เลย ปัญหาข้อที่หนึ่งก่อนพระโพธิสัตว์จุติลงสู่พระครรภ์ทรงประทับอยู่ในสวรรค์ชั้นใด กจตุมหาราช ขดาวดึงส์ คยามา งดุสิต กขคง ให้นักเรียนเลือกคำตอบครับให้เวลาสิบวินาที เฉลยคำตอบข้อที่ถูกต้องคือข้ององูดุสิตนะครับ ปัญหาข้อที่สองพระโพธิสัตว์ทรงอยู่ในพระครรภ์กี่เดือนจึงประสูติกแปดเดือนขเก้าเดือนคสิบเดือน งสิบสองเดือนกขกงให้นักเรียนเลือกคำตอบครับให้เวลาสิบวินาที เฉลยคำตอบข้อที่ถูกต้องคือข้อ คอควายสิบเดือนนะครับ ปัญหาข้อที่สามเมื่อพระนางสิริมหามายาทรงพระครรภ์ สุวินิมิตเห็นสิ่งใด ก พญาช้างเผือกชูสัง ขพญาช้างเผือกชูดอกบัวแดง คพญาช้างเผือกชูดอกบัวขาว งพญาช้างเผือกชูดอกมะลิกขคง ให้นักเรียนเลือกคำตอบครับให้เวลาสิบวินาที เฉลยคำตอบข้อที่ถูกต้องคือข้อคอควายนะครับพญาช้างเผือกชูดอกบัวขาว ปัญหาข้อที่สี่โหราจารย์ทำนายสุบินนั้นว่าอย่างไร กจะได้พระโอรส ขจะได้พระธิดา คจะได้ลาภก้อนโต งจะโชคร้าย กขคง ให้นักเรียนเลือกคำตอบครับให้เวลาสิบวินาที เฉลยคำตอบข้อที่ถูกต้องคือข้อกอไก่นะครับ จะได้พระโอรส ปัญหาข้อที่ห้า พระโพธิสัตว์ทรงประสูติณสถานที่ใด กสวนลุมพินีวัน ขสวนเวฬุวัน คสวนลัทธิวัน งสวนสารวโนทยาน กขคงให้นักเรียนเลือกคำตอบครับ ให้เวลาสิบวินาที เฉลยคำตอบข้อที่ถูกต้องคือข้อกอไก่สวนลุมพินีวันนะครับ ปัญหาข้อที่หก พระโพธิสัตว์ทรงประสูติใต้ต้นไม้ใด กต้นโพ ขต้นสาระ คต้นไทรงอต้นว่ากขคงให้นักเรียนเลือกคำตอบครับ ให้เวลาสิบวินาที เฉลยคำตอบข้อที่ถูกต้องคือข้อขอไข่ต้นสาระนะครับ ปัญหาข้อที่เจ็ด พระโพธิสัตว์ประสูติก่อนพุทธศักราชกี่ปี กหนึ่งปี ขสี่สิบห้าปี คเก้าสิบปี งแปดสิบปี กขคงให้นักเรียนเลือกคำตอบครับ ให้เวลาสิบวินาที เฉลยคำตอบข้อที่ถูกต้องคือข้ององูแปดสิบปีนะครับ ปัญหาข้อที่แปด สถานที่ประสูติปัจจุบันตั้งอยู่ณประเทศใด กอินเดีย ขศรีลังกา คปากีสถาน งเนปาล กขคงให้นักเรียนเลือกคำตอบครับ ให้เวลาสิบวินาที เฉลยคำตอบข้อที่ถูกต้องคือข้ององูเนปาลนะครับ ปัญหาข้อที่เก้า การเปล่งอภิสวาจา พระพุทธเจ้าตรัสวันใด กวันประสูติ ขวันแสดงธรรมครั้งแรก ควันปรินิพพาน งวันปลงอายุสังขาร กขคงให้นักเรียนเลือกคำตอบครับ ให้เวลาสิบวินาที เฉลยคำตอบข้อที่ถูกต้องคือข้อกอไก่วันประสูตินะครับ ปัญหาข้อที่สิบเมื่อประสูติแล้วพระโพธิสัตว์เสด็จดำเนินได้กี่ก้าว กสามเก้า ขเจ็ดเก้า คห้าเก้า งเก้าเก้า กขคงให้นักเรียนเลือกคำตอบครับให้เวลาสิบวินาที เฉลยคำตอบข้อที่ถูกต้องคือข้อ ขอไข่เจ็ดเก้านะครับ ปัญหาข้อที่สิบเอ็ดหลังประสูติได้สามวันใครทำนายมหาปุริลักษณะเป็นครั้งแรกกอุทกดาบสขอาราลดาบส คอสิตดาบสงโกณทัญญพราหมณ์กขคงให้นักเรียนเลือกคำตอบครับให้เวลาสิบวินาที เฉลยคำตอบข้อที่ถูกต้องคือข้อคอควายอสิตดาบสนะครับ ปัญหาข้อที่สิบสองพิธีขนานพระนามมีขึ้นหลังเจ้าชายสิทธัตถะประสูติได้กี่วันกสามวันขเจ็ดวันคห้าวันงเก้าวันกขคงให้นักเรียนเลือกคำตอบครับให้เวลาสิบวินาที เฉลยคำตอบข้อที่ถูกต้องคือข้อ คอควายห้าวันนะครับ ปัญหาข้อที่สิบสามพราหมณ์ร้อยแปดขนานพระนามพระโพธิสัตว์ว่าอย่างไรกสิทธัตถะขโคตมะ คพุทธะ งศากยบุตรกขคงให้นักเรียนเลือกคำตอบครับให้เวลาสิบวินาที เฉลยคำตอบข้อที่ถูกต้องคือข้อกอไก่สิทธัตถะนะครับ ปัญหาข้อที่สิบสี่สิทธัตถะมีความหมายตรงกับข้อใด กผู้มีบุญบารมี ขผู้สำเร็จดังปรารถนา คผู้รู้ตื่นเบิกบาน งผู้ชนะมาร กขคงให้นักเรียนเลือกคำตอบครับให้เวลาสิบวินาที เฉลยคำตอบข้อที่ถูกต้องคือข้อขอไข่ผู้สำเร็จดังปรารถนานะครับ ปัญหาข้อที่สิบห้าใครคือผู้ทำนายว่าพระราชกุมารจะเสด็จออกบวช กอสิตดาบส ขอุทกดาบส คอาราลดาบส งโกณทัญญพราหมณ์กขคง ให้นักเรียนเลือกคำตอบครับให้เวลาสิบวินาที เฉลยคำตอบข้อที่ถูกต้องคือข้ององูโกณทัญญพราหมณ์นะครับ ปัญหาข้อที่สิบหกเจ้าชายสิทธัตถะประกอบด้วยมหาปุริลักษณะกี่ประการ กสามสิบเอ็ดประการ ขสามสิบสองประการ คสามสิบเจ็ดประการ งสามสิบแปดประการ กขคง ให้นักเรียนเลือกคำตอบครับให้เวลาสิบวินาที เฉลยคำตอบข้อที่ถูกต้องคือข้อขอไข่สามสิบสองประการนะครับ ปัญหาข้อที่สิบเจ็ดหลังประสูติได้เจ็ดวันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น กจัดพิธีสู่ขวัญ ขเกิดฝนบกพัด คแผ่นดินไหว งพระมารดาสวรรคต กขคง ให้นักเรียนเลือกคำตอบครับให้เวลาสิบวินาที เฉลยคำตอบข้อที่ถูกต้องคือข้ององูพระมารดาสวรรคตนะครับ ปัญหาข้อที่สิบแปดผู้เลี้ยงดูเจ้าชายสิทธัตถะต่อจากพระมารดาคือใคร กพระนางปมิตา ขพระนางกัญจนา คพระนางอมิตา งพระนางประชาบดี กขคงให้นักเรียนเลือกคำตอบครับให้เวลาสิบวินาที เฉลยคำตอบข้อที่ถูกต้องคือข้ององูพระนางประชาบดีนะครับ ปัญหาข้อที่สิบเก้าเหตุการณ์ใดไม่เกิดขึ้นในพิธีแรกนาขวัญ กนั่งสมาธิใต้ต้นหว้า ขพญามารมาผจญ คได้ปฐมฌาน งอเงาไม้ไม่คล้อยไปตามแสงอาทิตย์กขคง ให้นักเรียนเลือกคำตอบครับให้เวลาสิบวินาที เฉลยคำตอบข้อที่ถูกต้องคือข้อขอไข่พญามารมาประจนนะครับ ปัญหาข้อ ยี่สิบ เจ้าชายสิทธัตถะเริ่มศึกษาศิลปวิทยาเมื่ออายุเท่าไหร่ ก ห้าปี ข หกปี ค เจ็ดปี ง แปดปี ก ข ค ง ให้นักเรียนเลือกคำตอบครับให้เวลา สิบ วินาที เฉลยคำตอบข้อที่ถูกต้องคือข้อ คอควายเจ็ดปีนะครับ ปัญหาข้อ ยี่สิบเอ็ด ใครคือครูคนแรกของเจ้าชายสิทธัตถะ ก วิสวามิตร ข อุทกดาบส ค อสิตดาบส ง อาราลดาบส ก ข ค ง ให้นักเรียนเลือกคำตอบครับให้เวลา สิบ วินาที เฉลยคำตอบข้อที่ถูกต้องคือข้อกอไก่วิศวามิตรนะครับ ปัญหาข้อ ยี่สิบสอง เจ้าชายสิทธัตถะจบการศึกษาทั้งหมดกี่ศาสตร์ ก สิบศาสตร์ ข สิบสองศาสตร์ ค สิบหกศาสตร์ ง สิบแปดศาสตร์ ก ข ค ง ให้นักเรียนเลือกคำตอบครับให้เวลา สิบ วินาที เฉลยคำตอบข้อที่ถูกต้องคือข้ององูสิบแปดศาสตร์นะครับ ปัญหาข้อ ยี่สิบสาม เจ้าชายสิทธัตถะทรงอภิเษกสมรสเมื่อพระชนมายุเท่าไหร่ ก สิบห้าปี ข สิบหกปี ค ยี่สิบปี ง ยี่สิบห้าปี ก ข ค ง ให้นักเรียนเลือกคำตอบครับให้เวลา สิบ วินาที เฉลยคำตอบข้อที่ถูกต้องคือข้อขอไข่สิบหกปีนะครับ ปัญหาข้อที่ยี่สิบสี่ เจ้าชายสิทธัตถะทรงอภิเษกสมรสกับใคร ก พระนางพิมพา ข พระนางรูปนันทา ค พระนางประชาบดี ง พระนางสุชาดา ก ข ค ง ให้นักเรียนเลือกคำตอบครับให้เวลา สิบ วินาที เฉลยคำตอบข้อที่ถูกต้องคือข้อกอไก่พระนางพิมพานะครับ ปัญหาข้อ ยี่สิบห้า เจ้าชายสิทธัตถะทรงพบเห็นสิ่งใดจึงออกผนวช กเทวทูตสี่ ขราชทูตสี่ คธรรมทูตสี่ งพรหมทูตสี่ กขคง ให้นักเรียนเลือกคำตอบให้เวลา สิบ วินาที เฉลยคำตอบข้อที่ถูกต้องคือข้อกอไก่เทวทูตสี่นะครับ ปัญหาข้อที่ ยี่สิบหก ข้อใดไม่จัดเข้าในเทวทูตสี่ กคนเกิด ขคนแก่ คคนเจ็บ งคนตาย กขคง ให้นักเรียนเลือกคำตอบครับให้เวลา สิบ วินาทีเฉลยคำตอบข้อที่ถูกต้องคือข้อกอไก่คนเกิดนะครับ ปัญหาข้อ ยี่สิบเจ็ด เจ้าชายสิทธัตถะทรงสลดสังเวชพระทัยเพราะเห็นเทวทูตใด กคนแก่ ขคนเจ็บ คคนตาย งอถูกทุกข้อ กขคง ให้นักเรียนเลือกคำตอบครับให้เวลา สิบ วินาทีเฉลยคำตอบข้อที่ถูกต้องคือข้ององูถูกทุกข้อนะครับ ปัญหาข้อ ยี่สิบแปด เทวทูตใดทำให้เจ้าชายสิทธัตถะยินดีในการบวช กคนแก่ ขคนเจ็บ คคนตาย งอสมณะ กขคง ให้นักเรียนเลือกคำตอบครับให้เวลา สิบ วินาทีเฉลยคำตอบข้อที่ถูกต้องคือข้ององูสมณะนะครับ ปัญหาข้อ ยี่สิบเก้า ข้อใดไม่เกิดขึ้นตอนเจ้าชายสิทธัตถะอายุ ยี่สิบเก้า ปี กตรัสรู้ ขอเห็นเทวทูตสี่ ขอออกบวช งอราหุลเกิด กขคง ให้นักเรียนเลือกคำตอบครับให้เวลา สิบ วินาที เฉลยคำตอบข้อที่ถูกต้องคือข้อกอไก่ตรัสรู้นะครับ ปัญหาข้อที่สามสิบเจ้าชายสิทธัตถะทรงออกบวชอย่างไร กขี่ช้าง ขอนั่งราชรถ คอขี่ม้า งอเดินเท้ากขอกงอให้นักเรียนเลือกคำตอบครับให้เวลาสิบวินาที เฉลยคำตอบข้อที่ถูกต้องคือข้อคอควายขี่ม้านะครับ ปัญหาข้อสามสิบเอ็ดเจ้าชายสิทธัตถะทรงออกบวชในเวลาใดก ใกล้สว่าง ขอกลางดึก คอสายใกล้เที่ยง งอเย็นพบค่ำกขอกงอให้นักเรียนเลือกคำตอบครับให้เวลาสิบวินาที เฉลยคำตอบข้อที่ถูกต้องคือข้อขอไข่กลางดึกนะครับ ปัญหาข้อที่สามสิบสองเจ้าชายสิทธัตถะออกบวชมีใครเป็นผู้ติดตามกนายจุนทะ ขอพระอานนท์ คอพระอัสสชิ งอนายชนะกขคงอให้นักเรียนเลือกคำตอบครับให้เวลาสิบวินาที เฉลยคำตอบข้อที่ถูกต้องคือข้ององูนายชนะนะครับ ปัญหาข้อที่สามสิบสามเจ้าชายสิทธัตถะทรงอธิษฐานเพศบรรพชิตณที่ใดก ริมฝั่งแม่น้ำอโนมา ขอริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชลา คอริมฝั่งแม่น้ำคงคา งอริมฝั่งแม่น้ำสินธุกขคงอให้นักเรียนเลือกคำตอบครับให้เวลาสิบวินาที เฉลยคำตอบข้อที่ถูกต้องคือข้อกอไก่ริมฝั่งแม่น้ำอโนมานะครับ ปัญหาข้อที่สามสิบสี่เจ้าชายสิทธัตถะทรงใช้สิ่งใดตัดพระเมาลี กดาบ ขอมีดโกน คอพระขรรค์ งอกรรไกรกขคงอ ให้นักเรียนเลือกคำตอบครับให้เวลาสิบวินาที เฉลยคำตอบข้อที่ถูกต้องคือข้อคอควายพระขันนะครับ ปัญหาข้อที่สามสิบห้าใครเป็นผู้ถวายเครื่องบริขารแด่เจ้าชายสิทธัตถะ กสหัมบดีพรหมขอพระอินทร์ ค คติการพรหม งนายชนะกขอคงอ ให้นักเรียนเลือกคำตอบครับให้เวลาสิบวินาที เฉลยคำตอบข้อที่ถูกต้องคือข้อคอควายคติการพรหมนะครับ ปัญหาข้อสุดท้ายข้อที่สามสิบหกในคืนก่อนออกผนวชเจ้าชายสิทธัตถะทรงทอดพระเนตรเห็น นางสนมนอนหลับมีอาการเหมือนกับอะไร กคนละเมอ ขอคนนอนกลน คซากศพงอคนเสียสติกขอคองอให้นักเรียนเลือกคำตอบก็ให้เวลาสิบวินาที เฉลยคำตอบข้อที่ถูกต้องคือข้อคอควายซากศพนะครับ เป็นไงครับทั้งหมดสามสิบหกข้อตอบถูกกี่ข้อได้กี่คะแนนครับลองเช็คดูนะครับ สำหรับปัญหาถามตอบวิชาพุทธประวัติปริเฉทสามและสี่ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับโปรดติดตามปัญหาถามตอบ วิชาพุทธประวัติปริเฉทห้า ทำศึกษาชั้นตรีระดับประถมศึกษาตอบชุดต่อไปนะครับ ธรรมะสวัสดีครับจากศูนย์สื่อการสอนพุทธศาสนาวัดสวนวางตำบลแม่นางขาวอำเภอคุระบุรีจังหวัดพังงาธรรมะสวัสดีครับ